อยู่กับเบิร์ดวันๆไม่ว่างครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ยางม่วงนะครับอำเภอลำกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงนาของพี่อีทนะครับ บนเนื้อที่ห้าไร่สองงานนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็มาติดตามดูตามมาดูรวงข้าวของพี่อีทนะครับ ก็ จะก้มแบบนี้นะครับเมล็ดเต่งนะครับ นี่นะครับ ใช้แร่ ภูเขาไฟเลลาวานะครับ แล้วก็ฮอร์โมนกิ่งแก้ว นะครับ นี่นะครับ ก็พามาดูสถานที่จริง ๆ เลยนะครับ ว่าเราติดตามดูแลจริงนะครับ สภาพอากาศก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นอากาศปิดบ้างเปิดบ้างนะครับเพราะครึ้มฟ้าครึ้มฝนแนะนำให้พี่เขาได้ใช้นะครับนะฮะให้ถึงให้พี่เขาเห็นถึงความแตกต่างนะครับ ว่าระหว่างใช้เลลาวาครับ อ่าของเรา กิ่งทองกิ่งแก้วนะครับ ก็เป็นอย่างไรกันสถานที่จริง ๆ เลยนะครับ นี่นะครับพออันนี้นะครับกระสอบเลสยังอยู่นี่นะครับ เนี่ยคือพี่พี่ใช้จริงนะครับ เลลาวาสิงโตนำโชคนะครับ ก็ แปลงแปลงข้างๆก็จะเป็นของน้องพี่เขาแปลงนาเฉพาะที่ใช้ของเรานะครับ เราจะทำคลิปติดตามให้ให้ทุกท่านทุกคนได้ดูนะครับ ว่าตรงเนี้ยมัน ทำใช้แล้วมันมีประสิทธิภาพอย่างไรนะครับ ก็พามาดูกันเลยนะครับ ว่า ข้าวหอมปทุมนะครับ ก้มสวยๆแบบนี้จะได้สักกี่ตันติดตามนะครับห้าไร่สองงานครับ นาพี่อีทไม่ได้อยากให้เชื่อครับ แค่อยากให้ลอง เบิร์ดวันวันไม่ว่าง สวัสดีครับ